โมชิโมดกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เนี่ยก็อยู่กับผมนะครับ DAVAKUNG นะ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่ในเกม Ground Please นะครับ การผจญภัยของคนเก่าๆนะครับ ซึ่งมีน้องๆขอให้ผมมาเล่นเกม Ground Please นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นแบบสดๆเลยนะครับ เล่นอะไรไม่เป็นเลยนะ โอเค game pass ก็มีดาบโยรุแล้วก็ฮาคิราชัน แล้วก็เรือ game pass เรือนะครับ โอเค ต่อไปก็ที่เซิร์ฟเวอร์อุ้ย เดี๋ยวกดผิด มีเซิร์ฟเวอร์ฟรีด้วยเหรอเฮ้ยเซิร์ฟเวอร์ฟรี ว้าว อุ้ยเซิร์ฟเวอร์น้องๆอ่ะเก็บทรงไม่อยู่ ว้าว นั้นก็วันนี้ผมขอมาอาศัยเซิร์ฟน้องๆเล่นนะครับ โอเค โอเค ไปเจอกันในเกมครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่กันในเกมแล้วนะครับ โอ้โห สมกับเป็นเกมคนไทยนะเนี่ย โอ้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  โอ้ โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็น สวัสดีครับ อุ้ย FC ทักแล้วครับ โอเค สรุปคือเกมนี้เล่นยังไงเฮ้ยผลปีศาจเฮ้ย เฮ้ย เปิดมาเจอเลย อะไรเนี่ย yes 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 สิ เฮ้ยผลอะไรอ่ะ เฮ้ยเปิดเกมมาเจอเลยผลอะไรวะ อิโตะอิโตะผลได้เหรอ ผลอิโตะอิโตะ เฮ้ยตอนนี้ผมมีผลได้เหรอ อะไรกัน อะไรอ่ะ อู้ เฮ้ยอะไรอ่ะ เปิดเกมมาเจอผลปีศาจเลย โอเคโอเคโอเคตั้งสติก่อน โอเค โอเค ถ่ายคลิปต่ออ๋อ แล้วจุดล็อก quest มีตรงไหนน่ะ หรือไม่มี ไม่มีเหรอ อ่ะงั้นก็ต่อยไปต่อยไปต่อยต่อยไปอ่ะต่อยทำไมเบาจังวะ เบาเบาเบามากๆเลย เฮ้ย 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 เฮ้ยกระถายเงาพันล่างเฮ้ย ดีดีดี ลุมสกรรมมัน ลุมสกรรมมันดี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  อะไรอ่ะ เปิดเกมมาได้ผลปีศาจเลยอ่ะ
影分身の術。
คาถายังเงาพันล่าง นี่ลุมสกรรมมัน ไปเลย ว่าแต่เกมนี้มันเล่นยังไงเนี่ย เดี๋ยว ผมมีเงินอยู่เท่าไหร่ เงินดูตรงไหน มี100,000เลยเหรอ เฮ้ยผลอะไรอ่ะ เฮ้ยขอบคุณน้องๆมากนะครับที่เอาผลมาให้ผม แมกมาฟุตอ๋อขอบคุณมาก อันนี้คือผลแมกมาครับอู้แตงแตงแตงขอบคุณมากครับ คุณได้ออกคลิปแล้ว โอเค มาทดสอบกันดีกว่านะ อู้อู้อู้แรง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 อู้ เฮ้ย เจ๋งเจ๋ง
นะฮะตุ้ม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  ตุ้ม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 แบบนี้เลย
นี่ผมมาฟาร์มหรือผมมารีวิวผมปีศาจไปเนี่ยโอเคโอเคมีชิปล็อกด้วย วู้ อลังการงานสร้าง ว้าว แรงแรงนะเนี่ย เฮ้ยขอบคุณน้องๆมากนะครับ <laughs> ที่ให้ผมยืมเซิร์ฟเนี่ย โอเค ผมมีเงินอยู่กี่บาทอ๋อเอาตัวผมเดินเองโอเค บินไงวะ บิน บิน บินมันคือบินเหรอ บินไงวะ คือผมเป็นผู้เล่นใหม่ที่งี่เง่ามากๆนะจัมโปก็ไม่มี แล้วทำไมเงินผมมีเยอะขนาดนี้เนี่ยหรือน้องๆให้มาหรือยังไง แล้วรับ quest ตรงไหนเนี่ยหรือไม่มี quest วะ โอ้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 ใจเย็นใจเย็น แล้วมันรับ quest ตรงไหนอะหรือไม่มี น่าจะไม่มีมั้ง คงไม่มี quest แล้วมั้ง โอเคฟาร์มต่อ เอ้า นายเป็นใครเนี่ย เฮ้ยอะไร อะไร นายเป็นใครเนี่ยอยู่ดีนะก็เอาโยรุมาฟันเราอ่ะ โอ้โห ไม่น่าจะเป็นคนธรรมดา ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ ก็จะไปก่อนนู้นยังไงกดค้างเหรออ๋อกดค้างได้โอ้เยี่ยมไปเลย ไปเลยอ้าวเอาลูกทะเล ช่วยด้วย ไผก็ได้ช่วยคอยดิ ไผก็ได้ไผก็ได้ ไผก็ได้ไผก็ได้ โอเคเดี๋ยวผมขอกินข้าวก่อนนะครับ อร่อยที่ผมกำลังตามหาคือจุดล็อก quest ครับมันอยู่ตรงไหนเนี่ย อันนี้คืออะไรเนี่ย cooldown หรือว่ามันคือ save อะไรสักอย่างโอเคต่อ จะโดดลงน้ำทำไมเนี่ยโอ้ อะไรเนี่ย ชึบ ใช้ยังไงวะบทไร ซาโยนาระ โอเคต่อ โอ้ยอ๋อผมรู้แล้ว ผมพอจะเข้าใจละ คือว่าทำไมผมถึงบินได้แค่แป๊บเดียวนะครับ คือ ถ้าเราไม่ต้องสอนก็ได้คือผมไม่ต้องสอนใครละคือทุกคนน่าจะเล่นไปหมดละโอเคผมกด F ไอสีออกฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยมันลดลงนะครับน่าจะเป็น stamina หรืออะไรสักอย่างเอ้ยเจออีกแล้ว อะไรวะ คนได้แล้ว ทำไงดี ดับฟุต เอ้ยเอาใครเข้า เอ้า ทำไมผมได้ผลล่องหนนะ เอ้างง เอ้างงเลยกู หรือมีอาจจะมีคนทิ้งไว้ก็ได้นะเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ ผลล่องหนมึงก็โหมองอะไรไม่เห็นเลย โอเค อยู่เกาะแรกมันน่าเบื่อเกินไปนะเดี๋ยวไปเกาะอื่นดีกว่า 1,000 บาทเลยเหรอ อู้ซื้อไปละบาย ซื้อแต่ไม่ใช้ ผมต้องฟาร์มที่นี่ถึงเวลอะไรเนี่ย ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะ โอ้ชอบจังเลยผลแมกมาขอบคุณ FC มากๆนะครับที่เอาผลแมกมามาให้ผมเนี่ย ปึ๊บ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  จิบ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  แรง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 ผมแมกมาแรงอยู่ <laughs> แรงแค่ต้นเกมมันนะ ไม่ FC เดี๋ยวผมช่วยเอง นี่ stat ผมเท่าไหร่หรอวะ อะไรน้องเขาพิมพ์อะไรมา ทุกคนเพื่อนผมนะโอเคโอเคขอบคุณมากนะครับ มีอยู่8เหมือนเดิม อัพเลยดี ถึงมันฟุต อุ้ยผลไรอะน้องน้อง น้องผลไรอะผลไรอะ ว้าว ผลไรอะDark Fruit ผลความมืด ว้าวผลความมืดเหรอเฮ้ยเป็นผมที่ผมเอ้ยเป็นผลปีศาจที่ผมชอบมากเลยนะ สำหรับคนที่ยังไม่รู้ ยังไงเนี่ยใช้ไงวะ ว้าว black hole black hole เฮ้ยผลอะไรกันไอ้น้องขอบคุณน้องๆมากๆเลยนะที่เอาผมปีศาจมาแจกให้ผมเนี่ย โอ้โห ขอบคุณมาก ขอบคุณมากจริงๆเฮ้ยเป็นคนใช้ผลแสงด้วย ERTF skill โอเคเข้าใจครับคอขอบคุณมาก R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  ทำเมื่อกี้ R อุ้ย วู้ damage 400เลยเหรอตีบอสไหม เฮ้ยเอาสิเอาตีบอสกันเถอะ ตีบอสกันเถอะ อะไรเมื่อกี้อะไรเมื่อกี้อะไรฮะ เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยแซนมาจากไหนเนี่ย เกมนี้ผลแซนด้วยเหรอเฮ้ยมีผลแซนด้วยเหรอ save อ๋อเขาบอก save เซิร์ฟอะไรวะ save ไงวะ save นี่คือกู save แล้วใช่ไหม ตีหนึ่งที ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวใช่ไหม ไอ้เหี้ยกูตาย ใจหายหมดนึกว่าจะไปเกิดที่อื่นเฮ้ย ผมไป29แล้ว อู้ขอบคุณมากน้องๆอู้ ผมของผมก็งี้แหละ อะไรอีกอะ อะไร ตีแซนต่อ อะไรทำไมเลือกกูรถฮะ อะไร โอ้มีอยู่100เลยเหรอ defense โอเคมีอยู่ 1,000 เลือกเรา ขอบคุณน้องๆมากนะครับ โอเคมาถึงแล้ว ชิป คลิกเพื่อ save โอเค แล้วน้องเขาไปไหนแล้วล่ะ น้องเขาไปไหนแล้ว เขาบอกให้ผม save แล้วเดี๋ยวเขาจะมาเหรอ โอเค รอก่อน ว้าว black hole black hole รอรอรอ รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด
รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด
ทะเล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 今すぐにもっと変さそうなまで
今すぐにもっと Hands up そう夢歌って
捧げよう捧げよう。
捧げよ捧げよ
อ๋อ อ๋อมีปุ่มวิ่งก็ไม่บอกอีเวน ตามมาครับโอเคครับตามไปเริ่มเลย โอ้น้องเขามีเจ็บโปะ ชิบ เอาแหมดีนะอัพเลือดมา โอเคไปเลย มาเองได้นะ ไม่มี save เลยเหรอ เมื่อกี้จะให้ผม save เลยเหรอ
Nope.
โอ้อะไร ทำไมผมบิน แซนอยู่ไหนอ๋อแซนได้ไง อยู่แซนแล้ว หายแซนหาย แซนทำไรอ่ะแซนทำไรอ้าว
Surprise, motherfucker.
อ้าวทำไมกูตาย ทำไมกูตายแล้ว มารอบสอง มาเร็ว มาเร็วเอาอะไรเนี่ย แซนเอากูตายแก รอบที่สาม อุ้ยมีอะไรเบลลี่ด้วยอะไร แอดแบงค์กันหมดเลย โอเค มาเร็ว เกิดชาตินี้พี่ต้องเทพมา เพลงลิขสิทธิ์เพลงลิขสิทธิ์ปิดเพลงตรงไหนวะ เพลงลิขสิทธิ์นะโอเค แสนจะตายแล้ว แสนคุ้งอยู่เฉย แสนเอ้ากูตายแล้ว รอบที่สี่ เฮ้มาละ เจอแซนแล้ว เจอแซนแล้วแซนวิ่งอยู่เอ้า แซนหาย อู้ อู้อู้ เฮ้ยแซนแซนแซนโอ้ อลังการงานสร้าง คนสร้างก็ชอบดูแซนเหรอเนี่ย คนสร้างก็น่าจะชอบแซนเหมือนกันแหละ มาต่อ โอ้กูตายเยอะเยี่ยแซนหกเอ้ย <laughs> รอบที่5 <laughs> ผมว่าผมแม็กมากดีอีก โอเคต่อ เอาเจอ <laughs> เกือบรอบที่6ละ ฉันไม่ยอมแพ้นายหรอก อุ้ยโอ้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  เข้าไปแล้วก็อี เอาแสนหายเอากูตายกัน <laughs> รอบที่6โอ้โอ้โอ้ล่วงล่วงโอเค ล่วงล่วงล่วงโอเครอละ แซนฉันมาแล้ว โอ้
お前はもう死んでいる。何？
เฮ้ยกำลัง ทำไมอ่ะ รอบที่7มาอีกรอบ ฉันไม่ยอมแพ้นายหรอก แซนนายอยู่ไหน แซนโอ้เจอแล้ว เพลงลิขสิทธิ์โว้ยโอ้ อุ้ยอะไรอะไรอะไรเว้ยเพลงมันโอ้ยอยู่ดีก็เล้าอยู่ดีก็เร้าใจเฮ้ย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  เฮ้ย กูโดนทีเดียวกูตายเลยเนี่ย อุ้ยอีกแล้วกระตัง กระตัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะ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 อย่าอย่าอย่า จะรออยู่แล้ว อ๋อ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  โอเคโอเคโอเคมาละ ไหนอีกรอบนึง อุ้ยแซนไม่ตายทีอ่ะ แซนอยู่ไหนอ่ะเอาแซนเอาแซนหายเอาแซนนี้ โอ้โห โอ้แซนหายไปไหนอ๋อนี่ แซนจะหนีทำไมโอ้สเต็ปหลบนายดีเกินไปอยู่ เอ้าไปไหนละ เอ้ากูตายแล้ว รอบที่9เอาต่อ รอบที่9นะครับท่านผู้ชมมันช่างดูเดือดเลือดร้อนเหลือเกิน โอเค ในที่สุดผมก็ฆ่าแซนได้สักที โอเคมีน่าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจคลิปผมต่อไปนะครับ โอเคพบกันคลิปหน้าครับ บาย さよなら
鬼にならないのなら殺す。